สวัสดีครับ ผมพลายทองคำ ศิษย์ไทยแลนด์ครับ
พลายทองคำวันนี้เราเจอกับเป๊ปซี่นะ
ครับ
ไม่เคยมาชกไม่เคยชกมั้ง
ไม่เคยครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยหกครับ
ว่าเช้ามาเกินไปเท่าไหร่
เกินอยู่ปอนด์หนึ่งครับ
เราก็ซ้อมอยู่เชียงใหม่นะ
ครับ
ศิษย์ไทยแลนด์กี่วันรอบนี้
ประมาณสองอาทิตย์อ่ะ สองอาทิตย์ครับ
เราประเภทยังไงฝีมือหรือเข่า
มวยเข่าครับ
เข่านะเราชกมวยตอนนี้มารวมๆห้าสิบหกสิบน่าจะมีนะ
ประมาณห้าสิบกว่าครั้งครับ ครับ
สามไฟหลังเราชนะกี่ไฟ
ชนะหนึ่งครับ
ชนะหนึ่งล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยหกจุดห้าครับ
วันนี้อะ
วันนี้ร้อยหกครับ
ร้อยหกนะเวทนี้เป็นไงบ้าง
ก็
ได้ไหมตึงไหมไม่พอดีหรือว่าใหญ่ไป
ได้ครับ พอดีครับ
พอดีคุมกี่โล
สามโลครึ่งครับ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
สุราษฎร์ครับ
น้ำหนักปล่อยๆทีนึง
ห้าสิบสามครึ่งครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์เล็กสุรัตน์
ฝากเป็นกำลังใจผมนะครับไปนี้เต็มที่นะครับ
โอเคก็จุดีน้องเบา
ครับ
เรียงน้ำ
เป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยว
เป๊ปซี่นะวันนี้เจอใครครับเป๊ปซี่
เจอกับพลายทองคำครับ
เคยเจอไหมวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยหกครับ
เรามาเท่าไหร่
มาพอดีครับ
พอดีซ้อมอยู่ไหน
ค่ายซูจีบะหมี่เกี๊ยว
สมุทรปราการกี่วันรอบนี้
เดือนหนึ่งครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ห้าสิบสาม
ปีนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้สิบเก้าครับ
ชกมวยมารวมๆเป็นร้อยนะสามไฟหลังชนะกี่ไฟ
เป็นร้อยครับ ชนะไฟต์หนึ่งครับ
ไฟหนึ่งนะล่าสุดชกไว้ร้อย
ร้อยห้า
วันนี้ร้อย
ร้อยหกครับ
คุมกี่โล
สามโลกว่า
อ้าวบอกคนจังหวัด
จังหวัดสุรินทร์ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะ
ก็ฝากเชียร์ด้วยครับทำเต็มที่ครับ
โอเคขอโชคดีครับ